ท่านพ่อลีเล่าเรื่องที่ได้ธรรมอัศจรรย์ที่ถ้ำเชียงดาวไว้ว่า เราขึ้นไปพักอาศัยในถ้ำเล็กๆแห่งหนึ่ง ซึ่งท่านพระอาจารย์มั่นเคยมาพักแล้ว จากนั้นจึงเดินทางต่อไปถึงถ้ำเชียงดาว เมื่อวันขึ้นสิบสองค่ำเดือนสาม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บำเพ็ญความภาคเพียรภาวนา ทั้งเวลากลางวันและกลางคืน จิตหมุนโดยสมาธิธรรมไม่หยุดหย่อน จิตใจมั่นคงแน่นปึกขึ้นโดยลำดับ ไม่แสดงอาการกวัดแกว่งอย่างที่เคยเป็นมา เป็นที่อบอุ่นในทางธรรม ไม่อาลัยในทางโลก ในวันขึ้นสิบห้าค่ำกลางเดือนสาม ตรงกับมาฆบูชา ได้ตั้งใจปฏิบัติบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอรหันตสาวก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป ตั้งแต่หัวค่ำถึงเวลาสามทุ่มเศษ จิตสงบแน่วแน่ดี ปรากฏลมและแสงสว่างพุ่งออกจากตัวโดยรอบในบริเวณนั้น ได้กำหนดลมหายใจอันละเอียด จนไม่ปรากฏว่ามีลมหายใจอยู่เลย เงียบสนิทจิตสงบ นิ่งไปเฉยๆ ไม่มีความคิดปรุงแต่งใดๆเข้ามากล้ำกราย ความคิดปรุงหายไปสิ้น สัญญาสังขารดับสนิท รู้สึกโล่งโปร่งสว่างข้างใน จิตเกิดมีอิสรภาพในตัว ระงับเวทนาได้ฉับพลัน ปรากฏธรรมผุดขึ้นในดวงจิตว่า ให้เพ่งดู พิจารณาดู ภพชาติ ตายเกิด อวิชชา ว่าเป็นมาอย่างไร ได้ปรากฏนิมิตขึ้น เหมือนเรามองเห็นด้วยตาเปล่าว่า ความเกิด ความตาย เหมือนสายฟ้าแลบ จึงเพ่งพิจารณาต่อไป ถึงเหตุแห่งความเกิดและเหตุแห่งความตาย และเพ่งพิจารณาถึงคำว่าอวิชชา ความไม่รู้ คือไม่รู้อะไร รู้อย่างไรจึงจะเรียกว่ารู้อวิชชา รู้อย่างไรจึงจะเรียกว่ารู้วิชชา ทบทวนเพ่งพินิจพิจารณาอยู่อย่างนี้เป็นเวลาเกือบสว่าง เกิดความสว่างในวิปัสสนาปัญญา จิตกำหนดรู้ถีติธรรม เป็นที่น่าอัศจรรย์ ที่มาเพจพระพุทธศาสนา